สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ลงคลิปอีกครั้งนะคะทำคลิปนี้ขึ้นมา กราบขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะคะ แม่พระของเด็กๆนะคะ แม่นาช่วยเหลืออาหารเด็กๆมาอีกแล้วนะคะ ก็แม่นาให้มาตั้งแต่วันที่นุกไปศึกษาดูงานนู่นแหละค่ะ แต่ว่านุกเพิ่งมีเวลาไปซื้อวันนี้นะคะ เพราะว่านุกเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้เองนะคะ นี่อาหารของเด็กๆนะคะ เด็กๆจรที่โรงเรียนหมาจรที่ข้างทาง เด็กๆที่บ้านนะคะ ก็นุกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ขออวยพรให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ สำหรับท่านที่เมตตาเด็กๆมาก็เช่นกันนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ที่ช่วยเหลือเด็กๆมาก็ต้องกราบขอบพระคุณและขออวยพรให้ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่า นุกเพิ่งเอ่อ เพิ่งเอาของมาแล้วก็เก็บของเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปเด็กๆแล้ว ยังไม่ได้ไปเคลียร์กรงเด็กๆเลยดูดูดูแม่ดำแม่ดำขึ้นไปบนหลังคาบ้านเช่าที่นุกเคยเช่านะคะ แต่ก่อนจะเป็นบ้านสีชมพูแต่ว่าเขาทาสีใหม่นะคะ ลูก ลูกสาวของเจ้าของบ้านมาอยู่นะคะ ก็ก็น่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ บ้านเช่า ตอนที่นุกเช่าอยู่ก็นุกก็นุกก็ดูว่าน่าอยู่ น่าอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ นุกก็จะไปเคลียร์กรงเด็กๆแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยาว ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ